นะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Premier League Matchday ที่ สอง ประจำสัปดาห์วันเสาร์ที่ สิบสาม สิงหาคม เวลา อ่า เวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับ อยู่กับผม GChunterCH Channel และมิสเตอร์กัน
ครับผมก็ทั้งสองทีมนี้ก็ได้ผ่านเออนัดแรกของพรีเมียร์ลีกมาแล้วนะครับ โดยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็พบกับความพ่ายแพ้ในนัดแรกนะครับของเอริกเทนฮากแต่ส่วนของเออทีมอะไรนะครับเบรนท์ฟอร์ดใช่ไหมครับ
เบรนท์ฟอร์ด ครับผม
อ่าได้พลิกนรกเออไล่ตามตีเสมอเลสเตอร์ซิตี้มาได้ครับสองประตูต่อสองใช่ไหมสุดยอดไปเลย
ผมในขณะที่ในนัดแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยมิสเตอร์กันไม่ได้บอกนะก็คือว่าได้เสมอกับ เอ้ยไม่ใช่เสมอแพ้ให้กับไบรตันโฮฟอัลเบียน หนึ่งประตูต่อสองนั่นเอง
แพ้คาบ้านไปนัดแรกเลยครับ
นะครับ <laughs> นะครับผู้ทั้งสองทีมจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะรายชื่อของเบรนท์ฟอร์ดนะที่จะเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโดยโกนะครับก็จะเป็นลายาแบ็กซ้ายเป็นเฮนรี่แบ็กขวาเป็นฮิกกี้เซนเตอร์แบ็กสองตัวนะครับจะเป็นเบนมีกับเจนเซ่นเซนเตอร์ดีเฟนซ์มิดฟิลด์นะครับก็จะเป็นนอร์การ์ดเจนเซ่นและเจเน็ตที่ตัวรุกทั้งสามตัวนะครับก็จะเป็นวิซ่าเรโมและโทนี่นั่นเองครับ
ครับผมส่วน line-up ที่เราคาดการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็จะมาในระบบเอ่อสี่สองสามหนึ่งครับโดยผู้รักษาประตูเนี่ยครับก็จะเป็นดาบิดเดกา กองรับสองตัวก็จะเป็นวิกเตอร์เดเลิฟกับแฮร์รี่แม็กไกวร์แบ็กซ้ายแบ็กขวาก็จะเป็นมาลาเซียกับดิเอโกดาโรกลางรับก็จะเป็นมาร์ติเนสกับอีลิกเซนส่วนปีกซ้ายเป็นรัชฟอร์ดกับซานโชกลางรุกเป็นบรูโน่เฟอร์นันเดสแล้วก็หน้าเป้าเป็นเบอร์เจ็ดคริสเตียโนโรนัลโดครับ
ครับผมโดยพวกเรานั้นได้คาดการณ์ว่ามาร์ติเนสจะขึ้นมายืนเป็นเซนเตอร์ดีเฟนซ์มิดฟิลด์หรือกลางตัวรับนั่นเองนะอันนี้คือการคาดการณ์ของพวกเราสองคนนะซึ่งในการแข่งจริงหรือในนัดมันจริงนั้นอาจจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับเปิดเกมขึ้นมาของเบรนท์ฟอร์ด
อืม ใช่เพราะเพราะเพราะว่านัดแรกนี่คู่หูแม็กเวสนี่โชว์ของไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าเทนฮากตอนนี้จะใช้งานเขาอีกหรือเปล่าครับเนี่ย
เนี่ยให้เห็นเทนฮากเขามาดูในเกมก่อนว่าเอ้ยเนี่ยเล่นได้นะนะครับโรนัลโดลากขึ้นมายังคงหนึ่งสองกับอิงเซนอิลิกเซนมาที่โบโนโบโนยิงลูกนี้โอ้โหเกือบไปครับ
โอ้โหยยิงนกตกปลาเลยลูกนี้
แหม <laughs> แหมทำไมภาพมันช่างคล้าย
โอ้เสียของจริง
มันช่างคล้ายกับนัดที่เจอไบรตันเหลือเกินนะยังคงต้องปรับต่อไปครับสำหรับบรูโน่แฟร์นาในซีซั่นนี้นะในเรื่องทั้ง
ๆไม่ ใช่เลย
การจังหวะการส่งการวางเท้าอะไรก็ตามนะเพื่อให้ตัวเขาในซีซั่นแรกและซีซั่นที่สองกลับมา เปิดมาจังหวะนี้อีริกเซนดักได้มาร์ติเนส
อืม
ส่งมาให้กับแรชฟอร์ด ที่มาร์ติเนส มาที่โรนัลโดของมาจังหวะนี้แหมแต่ไม่ผ่านเป็นดี
เฮ้ย โรนัลโดทำไง แต่นัดแรกนี้ที่เกิดความพ่ายแพ้เพราะว่าคู่หูแม็กเฟสเรานี่ก็จะมีข่าวกลางรับเต็มๆเลยใช่ไหมครับแบบเยอะมากเลยสำหรับ ข่าวมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นอะไรบ้างครับ
ตัวไหนนะครับผมจำชื่อไม่ได้นะครับที่อยู่ยูเวนตุสนะครับ
อาเดียนลาบิโอครับ
อ๋อเห็นเขาบอกว่าแม็กแม็กโทสองหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
คุณนะต้อง เอ๊ะก็ปล่อยให้ข่าวเราซึ่งตอนนี้เราอ่านะเวลาที่เราถ่ายนะก็คือวันพุธก็ยังไม่ได้ มีข่าว ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกับอ่านักเตะรายนี้นะฮะก็ยังคงต้องรอกันต่อไป
เออ
ซึ่งจะดีหรือไม่ดีก็
อืมโอ้แต่
ต้องต้องรอดู
ใช่เลยแต่ตอนนี้บอลอยู่ที่แมนยูแล้ว
ครับผม ที่ซานโช ยิงกับบูโน่ นะสไตล์บอลแบบนี้นะฮะเห็นได้แค่ในเกมนะครับย้ำอีกทีหนึ่ง
โอ้ แต่ใน ชีในชีวิตจริงนะครับในชีวิตจริงนะครับติดตั้งแต่ติดตั้งแต
มาที่โรนัลโดจังหวะนี้เดี๋ยว่
อุ้ย
ครับแต่ยังไงแหมโรนัลโดคล้องคล้อง
โยทำไง
โยกโยกจังหวะนี้ขอแรปก่อนมาที่บูโน่
หาช่อง
มามาที่ซานโชแหมทำไมทำไมนัดนี้มันช่างเลยเหลือเกินนะ
เซนโชทำไง
อุ้ยยิงแหม
อุ้ย
เกือบไปครับ ได้เตะมุมหรือไม่
ถ้าเกิดเป็นในชีวิตจริงไม่ไม่ผ่านตั้งแต่กองกลางเลยใช่ไหมครับ
<laughs> อ้าวไม่ได้เตะมุมละ เบรนท์ฟอร์ดเปิดเกม จังหวะเมื่อกี้นี้โรนัลโด
แต่ต่อบอลกันสวยมากเลย
ใช่ครับในเกมนะ
ในเกมใช่ไหมครับ
มาที่เฮนรี่เบรนท์ฟอร์ดขึ้นเกมมา ทางขวาไอ้ทางซ้าย นอกกาด โทนี่ อ่ามองเพื่อนทางขวาจะให้หรือไม่ไม่ผ่านแม่โดนมาเลเซียแย่งไปได้
อุ้ย อุ้ย
มาที่บูโน่แฟร์นันด์ บูโน่แฟร์นันด์แย่งขึ้นมาให้กับซานโช ซานโชเคาะหนึ่งทีลากเลื้อยไปหน่อยให้กับโรนัลโดมาที่ซานโชอีกทีหนึ่ง
อุ้ย
แม่แต่แม่ไปติดเล่นยากแล้วก็โดนแจนเซ่นแย่งไปได้
ไม่
ท่านนี้ผมรู้สึกว่านักเตะแมนยูทุกคนคือขี้เลี้ยงเหลือเกินนะเลี้ยงไปกระทั่งหน้าประตูของฝั่งเบรนท์ฟอร์ดโอ้ผมน่าเหลือเชื่อ
ขี้เลี้ยงเลยครับขี้เลี้ยงเหมือนชีวิตจริงเลยใช่ไหมครับ
ผมว่าในในชีวิตจริงอะมันไม่ได้เลี้ยงอะเด็กมันโดนแย่งแต่ก่อนเลี้ยงแล้วอะ
อ๋อโดนโดนแย่งก่อนใช่ไหมครับเฮ้ยแต่นะอุ้ยแต่มาเลเซียแต่แต่พวกเราคิดว่ามาเลเซียนัดนี้น่าจะได้ลงนะครับเพราะว่าลูกชอนัดที่แล้วนี่คือแบบเล่นผิดผิดเขาเรียกว่าอะไรนะครับผิดความคาดหมายไปเยอะเลยใช่ไหมครับ
ผิดฟอร์ม ใช่ใช่
ผิดฟอร์มไปเยอะเลยเลยคิดว่านัดนี้เจ้าหนูมาเลเซียน่าจะได้ลงตัวจริง
เฮ้ยเรา เรา เราสองคนต้องพากย์เป็นกลางหน่อย
อ๋อ
นี่ตอนนี้กลางโอลด์แทฟฟอร์ดแล้วเนี่ย
โดนฟอร์ด
จังหวะนี้แหมบรูโน่แฟร์นันด์มีโอกาสแล้วให้กับอีริกเซนอีริกเซนจะเปิดจังหวะลูกซิแรกซีซั่นแรกเรียบร้อยครับมาแล้วครับ
อุ้ย อุ้ยสวย โอ้โห หนึ่งศูนย์ลูกแรกมาแล้ว
แหมยิงทีมเก่าตัวเองด้วยครับ ยิงทีมเก่าตัวเองด้วย
โอ้โห
อีริกเซน
คุ้นคุ้น คุ้นคุ้นๆเหมือนนัดที่แล้วเลยนะครับในเกมเนี่ย คุ้นคุ้นเลยนะครับ ลูกแรกมาเร็วเร็ว แต่ในชีวิตจริงก็มาเร็วเหมือนกันนะครับลูกแรกอ่ะ
เอ้ยผ่านไปแล้วครับเราอย่าไปพูดถึงครับ แหมคริสเตียนอีริกเซนยิงจังหวะนี้ประตูแรกในซีซั่นนะ โดยยิงใส่ทีมเก่าของตัวเองคริสเตียนอีริกเซน
แต่ว่านัดนัดเนี้ยที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับในชีวิตจริงผมว่ายังไงแมนยูต้องต้องเก็บสามแต้มให้ได้นะครับเพราะว่านัดต่อไปก็จะเจอกับลิเวอร์พูลใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นแต้มที่ยากมากเลยครับสำหรับเอ่อการเก็บแต้มจากลิเวอร์พูลได้
ใช่ครับ
ซึ่ง นัดนี้ก็ต้องจริงจังกันหน่อย เดี๋ยวเทนฮากจะไม่ได้คุมนัดสี่
จัง ได้คุณไปแล้วอ่ะเรามาดูในเกมกันต่อฮะตอนนี้มิสเตอร์การ
เอ อ
มิสเตอร์การเพ้อไปแล้ว มาที่แหมโยนยาวมาที่ลัฟฟอร์ด
เฮ้ย
จังหวะนี้ส่งยาวมาเลยแหมเหมือนตัวจริงมากไม่รู้ให้ใคร
ทำไมครับอ๋อเฮ้ยแต่แย่งได้แล้ว
ถึงสองมาร์ติเนสมาร์ติเนสจังหวะนี้ยังแข็งอยู่ ให้อีริกเซนอีริกเซนทะลุช่องมาให้บรูโน่แฟร์นันด์แม่แต่ยิงติดเซฟระยะ
เฮ้ย
คืนสวนกลับเร็วของเบรนท์ฟอร์ด โทนี่ เจเนต โทนี่มาแล้วทะลุช่องไหมเพื่อนทางขวางทางซ้ายแล้ว ให้กับวิซ่ามาแล้วจังหวะนี้มาที่โทนี่
อุ้ย
ซ่าทดหนึ่งนาที แล้วโอกาสสุดท้ายของเบรนท์ฟอร์ด มาที่เจนเซ่นเจเนตเจนเซ่นเฮ้ยมีโอกาสแล้วเรียบร้อยครับ
เฮ้ยยิงไหม โอ้
ตีเสมอครับ
ลอย
นาทีบาปนาทีที่สี่สิบเจ็ดเจนเซ่น โอ้ยังไม่ทันขาดคำวะ
เอาแล้วครับ
เกมได้เดือดขึ้นมาเลย ในครึ่งหลังแน่นอนนะ แหมแต่ว่าเบรนท์ฟอร์ดในเรื่องของเกมรุก ในนัดที่เลสเตอร์ก็เห็นกันแล้ว และก็จริงด้วยฮะตอนนี้ ยิงด้วยขวา
แตนอาละวาดป่ะครับเนี่ยนัดนี้ แตนหรือต่อครับ โหแต่ต่อบอลขึ้นมาสวยมากเลยสำหรับลูกนี้ ตีไข่แตกได้นาทีที่สี่สิบห้าครับผม
แหมแต่นัดนี้ผมไม่เห็นแม็กโทกับเฟสเลยฮะเกมมันเลยกลาย
อ๋อคิดถึงแล้วครับอ๋อ
เกมตรงกลางมันเลยดูดีขึ้นไปหน่อยฮะดีดีดูดีเกินไป
อืม เฮ้ย แล้วตั้งหกลูกเลยนะเอส แม็กโทลงเนี่ยแม็กโทกับเฟสเนี่ยหกลูกเลย
นัดนี้นะคริสเตียโนโรนัลโดมีโอกาสลงไป สี่สิบเจ็ด นาทีนะในครึ่งแรกสัมผัสบอลไปแค่ สิบ ครั้งเองก็ยังคงต้องหาฟอร์มของตัวเองต่อไปสำหรับคริสเตียโนโรนัลโด เรามาดูกันครับว่าครึ่งหลังเบรนท์ฟอร์ดนะจะสามารถ อะไรนะเมื่อกี้นี้เป็นแตนต่อยใช่ไหม
แตนหรือแตนหรือต่อผมก็ไม่แน่ใจครับโลโก้ของเบรนท์ฟอร์ด
ในขณะที่แมนยูนั้นจะหาชัยชนะนัดแรกได้หรือไม่นะมาแล้วครับสัญญาณมาแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลย แล้วครึ่งหลังได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ นะเบรนท์ฟอร์ดนะยังเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วดูว่าโค้ชทั้งสองคนนั้นจะมีการแก้เกมอย่างไร
ใช่แล้ว นั่นนี้ก็น่าติดตามเฮร์รี่แม็กไกวร์เหมือนกันนะครับเอส
ทำไมครับ
ว่าเขาจะ มีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆมาให้เราติดตามอีกไหม
แต่ตอนนี้แรชฟอร์ดวิ่งฉีกมา โดนหนึ่งหนึ่งกับ ฮิกกี้ใหม่ทำไม่ผ่าน มาที่มาร์ติเนสเก็บบอลมาจังหวะนี้ให้กับโรนัลโด
อุ้ย
โรนัลโดให้มาแม่แต่ไม่ผ่านเบนมี
โรนัลโดจะยิงไหมครับ โอ้โหติด
โดนสวนกลับอย่างรวดเร็วด้วยเบรนท์ฟอร์ด ขึ้นมาให้กับโทนี่
ทางขวามือว่างครับ
ฝ่ามือจังหวะนี้แหมแต่วิ่งฉีกมาอย่างนี้แม็กควายโอ้โหตามไม่ทันเลยฮะแม็กควาย
ขวามือว่างจะส่งไหม อ้าว แม็กควายอด
และโดนล็อกทีหนึ่งหลังหักมาที่เจนเซ่นเจนเซ่นจะมีโอกาสมา
ยิง
แต่โดนลินเดโลฟ
อุ้ย
สกัดไม่ได้ป่ะแต่เดแฮโยนโอ้โหพลาดดิครับไปโดนเบโมแกะได้ แล้วมาที่เจนเซ่นอีกครั้งหนึ่งจะมีโอกาสหรือไม่
จะยิงได้ไหม
แต่แต่มาร์ติเนสโอ้
ของโอ้โห
ทำได้ดี ถือว่าจังหวะนี้เข้าแย่งได้ดีมากสำหรับมาร์ติเนสซานโดมาร์ติเนส บูโน่
กลางรับตัวใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ที่อีริกเซน ซานโช โรนัลโดมาจังหวะนี้มาเห็นแรชฟอร์ดบ้างส่งมาให้กับแรชฟอร์ดแต่ไม่ผ่านฮิกกี้อีกแล้วครับสองรอบแล้วครับจังหวะนี้ ในเกมนี้
แรชฟอร์ดนี่เหมือนว่าจะต้องปรับตัวเยอะใช่ไหมครับโอ้โหรู้สึกว่า ยัง ยังเขาเรียกว่าอะไรกระตุกกระตุกกระตักกระตักกระตักกันเลยใช่ไหม
ผมผมกำลังดูว่าคริสเตียโนโรนัลโดทำไมนัดนี้มันดูแบบเหมือนผมไม่ได้เห็นโรนัลโดยุคยุคปีสองพันแปดอะ เลี้ยงสับขาอะไรครบเลยอะ
ทำไมอะครับ
แต่แต่เลี้ยงอย่างเดียวนะไม่ยิง
อ๋อสับขา ได้ ได้แต่สับใช่ไหมครับ
แต่ว่าจังหวะอีกครั้งหนึ่งฮะของตอนนี้เบรนท์ฟอร์ดกดแมนยูเลยครับ ครองบอลอยู่ฝ่ายเดียว มาที่โทนี่ยิงจังหวะนี้ติดลินเดเลิฟ
อุ้ย
มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งมาโอ้ยหลุดมาโอ้โหเกือบไปอะ
ยิง
เดแฮเปิดยาวมาเลยให้กับโรนัลโดโรนัลโดโมงได้แต่ไม่มีคนเก็บจังหวะสอง ยังคงเป็นบอลของเบรนท์ฟอร์ด มาที่ จาเน็ต
แต่เหมือนว่าคือครึ่งหลังมานี่แมนยูยังขึ้นเกมไม่ได้เลย
อ่า
แต่ละแต่วัตฟอร์ดเอ้ยไม่ใช่วัตฟอร์ดทีมอะไรนะครับเบรนท์ฟอร์ด
ใช่ครับ ฟอร์ด
ผมจะไปวัตฟอร์ดซะละ
อ่ะ ยี่สิบนาทีสุดท้าย แล้วแมนยูจะหา
แต่จังหวะเป็นเกมของแมนยู
สามแต้มได้หรือไม่ส่งมาให้กับซานโช ซานโชจังหวะนี้โยนยาวมาให้กับรัชฟอร์ด แบ็คปีกกับปีกโยนหากันนะ มาที่โรนัลโด โรนัลโดยังคงครองบอลด้วยความเหนียวแน่นมาให้กะแหม่ โรนัลโดยิงลูกนี้เรียบร้อยครับคริสเตียโนโรนัลโด
โอ้โห เรียบร้อย
วิ่งมาดีใจกับโค้ชเลย เอาละการเตรียมตัวเล่นนะ
ใครครับนะโค้ช
<laughs>
ใครครับนะโค้ชอ่ะ
อีริกเทนฮากมีผมอะ
เทนฮากไปปลูกผมมาเหรอครับ
<laughs> ไม่แต่ดู <laughs> เรื่องของอีริกเทนฮากมีผมอะนะตอนนี้จังหวะนี้แต่ดูภาพช้าคริสเตียโนโรนัลโด วางด้วยขวายิง เข้าไปเลยอะ แหมตอนนี้เสียงเชียร์วีว่าโรนัลโดดังสนั่นในสนามเบรนท์ฟอร์ด
อืม
แล้วขึ้นนำแล้ว
ถือว่ายังยิงเฉียบขาดเหมือนเดิมเลยสำหรับคริสเตียโนโรนัลโด
ได้ครับ แล้วแมนยูจะเก็บสามแต้มได้หรือไม่แต่ว่าเบรนท์ฟอร์ดเองก็ยังคงบุกได้อยู่ต่อเนื่อง และมีโอกาส ด้วยเช่นกันแต่มาจังหวะนี้อีกแล้วให้กับโทนี่แมนลินเลิฟอ่านเกมถูก ตัดบอลสวนเร็วมา โดยทั้งสองทีมยังไม่มีการเปลี่ยนตัวเลยครับจังหวะนี้ ให้เร็วมาที่บูโน่ บูโน่จะให้โรนัลโดแหมแต่ไม่ผ่านเจนเซ่น
บรูโน่
มาที่เจนเซ่นเจนเซ่นให้กับโทนี่
แต่บอล คีแต่บอล killer pass ของของเอ่อบรูโน่เนี่ยก็คือแบบว่า
หายไปเลยอะ
ยังไม่ top form เหมือนเดิม
ใช่ครับ เรโม
แต่จังหวะนี้โอ้โห
แหมโอ้โหวันนี้ผมว่า ลีเดเลิฟนี่ คือความหวังของเกมรับของแมนยูเลยนะแย่งได้หลายจังหวะเอ้าแต่มาร์ติเนสไป
อื ม
ฟ้องพลาดนะไปเล่นตรงกลางยากเกินไป โดนสวนกลับเร็วมาเลยที่โทนี่โทนี่โยมาที่เบลโบยิงโอเดฮะ
โอ้เรียบร้อยไหม
โอ้
โวยเพื่อนเลยจังหวะนี้
พุ่งเซฟปัดไปได้ฮะ โอ้ ยิงวอลเล่ได้สวยมากแต่เดแฮแม่ทำได้ดีกว่าโอ้โหพุ่งจับกบกันเลยทีเดียว
ได้กี่ตัวครับนั่นน่ะ
โชว์มือบอกเลยว่าทำไมไม่ยิงทางขวาอ้าวไม่ใช่
ตอนนี้สัญญาณผมค้างหน้าดีแฮแล้วครับ
มีการเปลี่ยนตัวเรียบร้อยแล้ว ลิซานโดมาร์ติเนสออกนะเอาสกอตบอลแรกอยู่ไหนแม็กโทมิเน่
นี่ไง
มาแล้วครับ
เนี่ยคุณคิดถึงเขามากเดี๋ยวเขามาเลยเนี่ยเนี่ย
<laughs> ผมมาคิดถึง
เอาละครับ อันนี้
คนอื่นแล้วก็บอกว่าจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับ
โอ้เรียบร้อยแล้วครับโอ้โห
โอ้ย โทนี่
ตีประตูได้โดยแม็กโทมิเน่ป่ะครับ
ไม่ใช่ครับโทนี่ครับ
ลงมาก็เอาเรื่องเลยครับแม็กโทมิเน่
เรียบร้อยเลยครับ นาทีที่แปดสิบแปด เบรนท์ฟอร์ดตามตีเสมอแมนยูได้สองประตูต่อสอง แหมเปิดบอลโยนมาจังหวะนี้
เป็นเพราะใครครับเนี่ย
แม็กโทจริงด้วยฮะขึ้นไม่ถึงฮะ
เออแม็กโทจริงด้วยโอ้โห เอาละครับ หาแล้วครับจังหวะนี้ลงมาก็เอาเรื่องเลยครับเทนฮาร์เปลี่ยนเกมแล้วครับ
<laughs> เดี๋ยวนี่นี่พวกเราสองคนเป็นแฟนบอลแมนยูจริงไหมเนี่ย เนี่ยแฟนบอลสายสายสับพยอกไปเนี่ย แหมโทนี่เรียบร้อยแล้วแมนยู
เป็นไง
อ๋อแม็กโทมายืนเป็นเซนเตอร์โอ้ตอนนี้แมนยูยืนเป็นหลังอ่าห้าสามสองแล้วนะจังหวะนี้
เทน อ๋อห้าสามสอง
เปลี่ยนระบบแล้ว ครับผมแม็กโทก็เลย ป้องกันไม่ได้เลย เพราะไม่เคยยืนเป็นกองหลัง
อื ม
จริงๆเขาเคยยืนนะใน
อ๋อ
ในทีมชาติสกอตแลนด์ อ่าโทษสามนาทีแล้วโอกาสก็เป็นของเบรนท์ฟอร์ด อ่าจังหวะสุดท้าย
เป็นฟอร์ดจะทำได้ไหมครับสำหรับการการรับสามแต้มนะครับเมื่อคืนนี้
<laughs> มาจะส่งบอลส่งให้ใครครับ
เอาแล้ว โอ้ย
ดีดิกเซนมีโอกาสสุดท้ายแม่แต่หมดเวลาไปอะก็จบเกมนะเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้าน
นะครับแม็ก
เสมอ สองสอง อีกแล้วฮะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็ ประตูแรกฮะ ได้จากเตียนอีริกเซน
นะครับกล้องจับไปที่แม็กโทมิเนเลยสำหรับเมื่อกี้
นะแต่ก็โดนตีเสมอไปด้วยที่เจนเซ่นแต่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยิงขึ้นนำได้อีกครั้งจากคริสเตียโนโรนัลโดแต่สุดท้ายก็ เรียบร้อยแล้วเปลี่ยนเกมของอีริกเทนฮากนะทำให้ทุกอย่าง change เกมจริงๆฮะ โทนี่โหม่งจังหวะสุดท้าย ในในนาทีที่แปดสิบแปดกลายเป็นตีเสมอสองประตูต่อสองก็อันนี้ก็ เป็นการจำลองเกมนะระหว่างคู่เบรนท์ฟอร์ดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน FIFA ยี่สิบสอง ก็หวังว่าทุกคนจะ ได้รับความสนุกและก็การสัพยอกของทั้งสองคนนี้นะฮะจาก GChunter Channel แล้วก็พิตกัน ก็ย้ำอีกทีนะว่า
สำหรับในเกมเนี่ย
ใช่ฮะนี่คือในเกมนะ <laughs> ซึ่งในเกมก็เสมอไปแล้วเหมือนในเกมมันรู้ฟอร์ม ของแมนยูนะ ก็ย้ำอีกทีนะครับเบรนท์ฟอร์ดจะเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่ สิบสาม สิงหานะเวลา ห้าทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยนะก็คือวันเสาร์นั่นเองก็สามารถติดตามชมกันได้ตามช่องทางที่ทุกคนรู้จักกันเลยฮะ ก็ พวกเราสองคนนะ GChunterCH Channel และก็มิตรกัน ขอตัวลาไปก่อนนะถ้าหากใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ถ้าอยากให้ใคร อยากให้พากย์คู่ไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะฮะ บ๊ายบายครับ
อืมบ๊ายบายครับ